โควิด1นไี้เข้ามาเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนทั้งโลกพลังเล็กๆของพวกเราทุกคนจึงเป็นส่วนสําคัญที่จะสร้างสิ่งใหม่ให้เราได้ก้าวเดินต่อไปกรมปตท,ะทร่วมกับบมจสมททเชิญน้องๆประถมศึกษาตอนปลายและมัธยมศึกษาส่งผลงานภาพวาดสิ่งประดิษฐ์ตามจินตนานการพร้อมเขียนคําอธิบายในโครงการพลังเล็กเปลี่ยนโลกปี8ภายใต้น,นวัตรกรรมพิชิตโควิด -19 ชิงโล่ประกาศเกียรติคุณและทุนการศึกษา,ปรรงงาเปิดร้องผลงานตั้งแต่วันที่16กรกฎาคมถึง9ตุลาคมนี้ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมด้ที่เฟซบ พกกับงาน I love Mercedes Benz ที่ Benz Star Flag เอาพอยบัตรเครดิตมารับสุดคุม้มกับรถยนต์ Mercedes Benz ในงานนี้เท่านั้นพร้อมข้อสเสนอพิเศษทุกรุ่นมาเป็นเจ้าของรถยนต์ Mercedes Benz ที่ Benz Star Flag สิคะเท่าเลย02-248-6699เงนื่อนไขไปเปตามที่บริษัทกำหนด1กิโลเมตร100กิโลเมตร หรือหมื่นกิโลเมตรเครื่องยนต์ที่คุณรักก็ยังทนทานและคงประสิทธิภาพให้กิโลเมตรต่อไปเป็นหน้าที่ของเราเวนลอยลูฟีแคนระดับโลกที่ผู้ใช้ยานยนต์วางใจเวนลอยลื่อเหลือล้อนทนเหลือหลาย เจาะลึกข่าวเด่นวิเคราะห์เรื่องดังพร้อมกลุยทางการค้าการลงทุนตลาดอาเซียนและทั่วโลกในแง่มุมที่คุณไม่รู้มาก่อนกับผู้เชี่ยวชาญตัวจริงอดุลโชดนิสากรทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา9.45ถึง1 0โมงในรายการเซ o ร์ l a s อ a n านทางวิทยข,ข่าว90.5สมา t n นิว สถานีวิทยุกรมการพลังงานทาหารพลังงานทาหารพลังกา,า,ารทำไทยรายการ Insider Talk โดยธนงขันทองและทีมงานน้ำมันเครื่องเวลนลอยเวลลอยลื่นเหลือลน้นทนเหลือหลายอารุณสวัสดิ์ท่านผู้ฟังทางมิติข่าว90.5ครับในเวลาของรายการ Insider Talk วันนี้เราพบการวันสิ้นเดือนครับเช้าว,วันพุทธที่30กันยายน2563อยู่กับผมกิตติเดชธนดิษฐันเช่นเคยนะครับท่านผู้ฟังครับนับจากนี้ไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมงข้างหน้านะครับกำลังจะมีเหตุการณ์สำคัญเป็นแมชหยุดโลกเกิดขึ้นในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับนั่นะก็คือการดีเบตการประชานวิสัยทัศน์กันครั้งแรกครับระหว่าง โจไบเดนแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์นะครับที่เรียกได้ว่างานนี้เป็นศึกระหว่าง2คุณปู่นะครับเพราะว่าทรัมป์เองนะฮะปัจจุบันก็อายุ74ปีแล้วนะครับส่วนโจไบเดนปัจจุบันอายุ77ย่าง78ปีนะครับปกติแล้วการดีเบตของผู้สมัครประธานาธิบด,ดีนะฮะตัวแทนคนหนึ่งเนี่ยมาจากพรรครีพับลิกันคนหนึ่งมาจากพรรคเดโมแครตก็จะมีด้วยกัน3ครกลางกรับ ปีนี้3มครั้งเกิดขึ้นเมื่อไหร่บ้างนะครับครั้งแรกอย่างที่บอกไปฮะกำลังจะเกิดขึ้นในอีกครึ่งชั่วโมงข้างหน้าครับก็คือวันที่29กันยายนนะฮะตามเวลาในสหรัฐนะครับเป็นช่วงเวลากลางคืนก็คือช่วง3มทุ่มะถึง4ทุ่มครึ่งแต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ก็คือเป็นเวลาเช้าของวันที่30กันยายนแล้วนะครับส่วนการดีเบตรั้งที่2ครับจะเกิดขึ้นในวันที่ 15ตุลาคมนะครับแล้วก็ครั้งสุดท้ายก็จะเกิดขึ้นวันที่22ตุลาคมอันนี้เป็นวันที่ตามเวลาในสหรัฐทั้งหมดนะครับถ้าเป็นเวลาในไทยก็จะเป็นเช้าของอีกวันถัดมาการดีเบตทั้ง3ครั้งมีทั้งความเหมือนความต่างครับมาดูความเหมือนกันก่อนสิ่งที่เหมือนกันก็คือใช้เวลาเท่ากันครับ1ชั่วโมงครึ่งนะครับตั้งแต่เวลา3ทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่ง เป็นช่วงเวลาพราม์ถามเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนเลิกงานแล้วนะครับอยู่กับบ้านพร้อมที่จะเปิดทีวีหรือว่าปัจจุบันอาจจะเปิดอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะฮะดูการดีเบตกันนะครับหนึ่งชั่วโมงครึ่งนี้ไม่มีโฆษณาขันา้นกรับเป็นการดีเบตประชันวิสัยทัศน์กันระหว่างทรัมป์กับไบเดนล้วนๆนะครับแต่ละคนครับก็จะมีเวลาตอบคำถามในแต่ละหัวข้อเนี่ยตอนแรกเลยจะตอบคำถามเดียวกันคนละ2นาทีครับ พอต่างฝ่ายต่างได้ตอบแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะมีการเปิดโอกาสให้ทั้งคู่ได้ตอบโต้กันนะครับก็อย่างเช่นนะในการดีเบตเนี่ยหชั่วโมงครึ่ง90นาทีก็จะมีการแบ่งเป็นประมาณ6หัวข้อนะครับหหัวข้อเวลาเท่าๆกันก็อยู่ที่ประมาณหัวข้อ1นึเนี่ยสินาทีต่างฝ่ายต่างใช้เวลาตอบไปแล้วนะครับคนละประมาณ2นาทีก็จะเหลืออีกประมาณ10นาทีนะฮะให้เอาไว้ ตอบโต้กันไปมาก่อนที่จะไปสู่เรื่องถัดไปนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เหมือนกันส่วนสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างการดีเบตในแต่ละครั้งก็คือเรื่องของสถานที่จัดงานนะครับมีการหมุนเวียนพลัดเปลี่ยนกันไปในแต่ละเมืองแต่ละรัฐประเด็นในการตั้งคําถามอันนี้ก็จะต่างกันนะครับก็จะมีธีมนะฮะมีหัวข้อเรื่องที่มีการกําหนดเอาไว้ล่วงหน้านะครับก่อนที่จะมีการดีเบตนะฮะ คือเป็นการกําหนดหัวข้อกว้างๆครับแต่ว่าไม่ได้เจาะลงไปเลยว่าจะถามว่าอะไรนะฮะไม่ได้เป็นการบอกคําถามล่วงหน้าแค่บอกเฉยๆว่าจะกําหนดหัวข้ออะไรเอาไว้บ้างนะครับแล้วก็ตัวพิธีกรครับที่จะมีการเ,าเปลี่ยนแปลงนะฮะกันไปในแต่ละครั้งนะครับเอาละเรามาดูการดีเบตครั้งแรกที่ใกล้จะเกิดขึ้นแล้วนะครับในอีกไม่กี่นาทีนับจากนี้จะจัดขึ้นนะครับที่เมืองคลิฟแลนด์ของรัฐโอไฮโอนะครับรัฐนี้สําคัญครับในการเลือกตั้ง ประธานาธิบดีสหรัฐแต่ละครั้งรัฐโอไฮโอเนี่ยเป็นหนึ่งในรัฐที่เขาเรียกว่าเป็นสวิงสเตทนะครับเป็นแบตเทิร์กราวสเตทเป็นรัฐที่ทั้งพรรครีพับลิกันทั้งพรรคเดโมแครตเนี่ยมักจะต่อสู้กันคู่ขี้สูงสีกันมากที่สุดคือจริงๆแล้วเนี่ยใน50รัฐเนี่ยนะครับมีอยู่ไม่กี่รัฐหรอกครับที่เป็นตัวตัดสิน ชี้ขาดในการเลือกตั้งแต่ละครั้งจริงๆนะฮะอย่างเช่นส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะไปจับตากันที่รัฐฟลอริดาบ้างละนะฮะมีรัฐอย่างเพนซิลเวเนียนะครับนอร์ทแคโรไลนานะฮะมิชิแกนวิสคอนซินนะครับรวมไปถึงนี่แหละครับรัฐนี้ด้วยก็คือรัฐโอไฮโอนะครับที่เป็นสถานที่นะครับในการจัดดีเบตครั้งแรกระหว่างทรัมป์กับไบเดนนะครับส่วนพิธีกรครับคนที่จะมาทำหน้าที่เป็นโมเดเลเตอร์ควบคุม การประชันวิสัยทัศน์กันนะครับก็คือนายคริสวอลเลซครับเขาเป็นนักข่าวมากประสบการณ์นะครับแล้วก็มาจากช่อง Fox News พูดถึงช่องนี้เนี่ยถ้าผู้ฟังหลายท่านนะครับอาจจะรู้สึกว่าเอาแล้วแบบนี้จะไม่เอียงไปเข้าข้างโดนัลด์ทรัมป์หรอกหรือนะครับเพราะว่าช่องนี้พูดชื่อแล้วปุ๊บเนี่ยเป็นช่องโปรดของทรัมป์นะครับแล้วการจัดรายการหรือว่าการแสดงความคิดเห็นของผู้ประกาศข่าวใน ช่วงรายการหลักๆแต่ละคนเนี่ยมักจะเข้าข้างสนับสนุนทรัมป์อย่างชัดเจนแต่ไม่ใช่คนนี้ครับไม่ใช่คริสบอลเลสเขาอยู่ช่อง Fox ก็จริงแต่จุดยืนหรือว่าการทำรายการของเขาเนี่ยได้รับการยอมรับนะฮะจากทุกขั้วการเมืองว่ามีความเป็นกลางมากที่สุดนะครับในการเลือกตั้งเมื่อ4ปีที่แล้วระหว่างทรัมป์กับฮิลารี่ คริส a อลเล e ก็เคยเป็นพิธีกรในการดีเบตมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับนี่ก็จะถือเป็นการกลับมาครับเป็นการกลับมารับหน้าที่พิธีกรอีกครั้งนะครับซึ่งเขาคนนี้เนี่ยนะรทรัมป์ก็มักจะวิาพากษ์วิจารณ์อยู่บ่อยๆนะครับเพราะว่าเป็นผู้ประกาศข่าวแค่ไม่กี่คนของช่อง FOX ที่กล้านะฮะที่จะเผชิญหน้ากับทรัมป์เวลาที่ทรัมป์เนี่ยพูดเรื่องโกหกหรือว่าพยายามที่จะเลี่ยงหรือว่าเบี่ยงประเด็น คำถามนะครับส่วนการดีเบตเนี่ยนะครับก็หลายคนคงจะสงสัยนะครับว่าปีนี้แน่นอนฮะทั่วโลกเจอกับการระบาดของโควิด1 9กานะครับการดีเบตก็ต้องเป็นแบบ New n o r m a l ไปด้วยนะครับกลายเป็นว่าคราวนี้ถึงแม้ว่าการดีเบตเวทีเนี่ยจะอยู่ในร่มแต่ก็ไปอยู่บริเวณห้องโถงนะครับของมหาวิทยาลัยนะฮะเป็นอาคารที่เรียกว่าเปิดโล่งนะครับมีเพดานสูงมากๆนะส่วนคนดู ไม่ถึงกับว่าไม่มีเลยนะฮะแต่จํากัดน้อยมากๆนะครับปกติในการดีเบตที่ผ่านๆมาคนดูจะเยอะครับนะฮะเวลากองเชียร์นะครับของฝ่ายตัวเองเนี่ยพูดถูกใจก็จะปรบมือนะครับฝ่ายตรงข้ามโจมตีแล้วคนดูไม่พอใจนะฮะก็จะมีการโห่ไล่โห่ร้องนะครับอาจจะมีอยู่ครับในการดีเบตคราวนี้นะฮะแต่เสียงอาจจะไม่ได้ดังเท่ากับการดีเบตที่ผ่านๆมานะครับเพราะว่าคนดูน้อยลง อย่างเห็นได้ชัดนะครับเก้าอี้ก็วางแบบห่างๆนะครับรักษาระยะห่างทางสังคมไม่เว้นแม้กระทั่งทรัมป์กับไบเดนเองนะครับทรัมป์กับไบเดนเนี่ยนะครับจะมีการวางโพเดียมเอาไว้ห่างกันมากกว่าป,ปกติครับเพื่อที่คงจะป้องกันเนี่ยนะฮะไม่ให้ต่างฝ่ายต่างก็พูดจาแล้วน้ำลายเนี่ยไปรถใส่กันนะครับนอกจากนี้ครับนะฮะปกติเวลา ผู้ท้าชิง2คนเนี่ยเดินออกมาจากคนละฝั่งก่อนที่จะดีเบตกันเขาก็จะให้จับมือกันก่อนนะครับแล้วก็พอดีเบตเสร็จปุ๊บก็จะมีการจับมือกันอีกทีหนึ่งแต่คราวนี้มีการระบุเอาไว้ล่วงหน้าเลยนะครับว่าการดีเบตจะไม่มีการจับมือกันอย่างแน่นอนเอาแล้วมีการทักทายแบบอื่นได้ไหมนะฮะทรัมป์กับไบเดนจะเอา,เอา,เอาข้อศอกชนกันไหมจะยกมือไหว้ไหมปรากฏว่าไม่มีนะฮะ คราวนี้จะไม่มีการทักทายใดๆทั้งสิ้นมาถึงปุ๊บแนะนำชื่อแนะนำตัวนะครับแล้วก็เริ่มการดีเบตกันเลยแน่นอนนะครับว่าในการดีเบตจับสิ่งที่ถูกจับตาม,มากที่สุดก็คือเรื่องของเนื้อหาสาระครับจะเป็นประเด็นไหนบ้างนะที่จะถูกหยิบขึ้นมาถามหยิบขึ้นมาถกกันในการดีเบตคราวนี้นะครับในการดีเบตครั้งแรกเนี่ยนะฮะที่มักจะถูกมองว่าสำคัญที่สุด ในการดีเบตทั้ง3ครั้งเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกคนก็สนใจอยากจะเห็นว่าการดีเบตการประชันกันระหว่างทรัมป์กับไบเดนจะเป็นยังไงเนี่ยนะฮะหัวข้อครับมี6เรื่องด้วยกัน6เรื่องนี้เรียกว่าเป็นถ้าเป็นเทปนะฮะเป็น CD ดีเพลงเนี่ยเรียกว่าเป็นอัลบั้มรวมฮิตติดชาร์ตก็ว่าได้นะครับ6ประเด็นนี้ทั้งร้อนแรงนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่มีการ พูดคุยกันถกกันในสังคมอย่างกว้างขวางนะครับอามาไล่เรียงกันนะฮะหเรื่องนี้1ครับก็คือผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่นะครับอย่างทรัมป์เองก็คือ4ปีที่ผ่านมาในฐานะประธานาธิบดีนะครับส่วนไบเดนก็มีประสบการณ์ทางการเมืองมายาวนานเกือบ50ปีไม่ว่าจะเป็นในฐานะ สวนะครับของรัฐเดลาแวร์นะครับเรื่อยมาจนถึงการเป็นรองประธานาธิบดียาวนาน8ปี2สมัยในช่วงของบารักโอบามานะครับก็จะมีการไปขุดเอาผลงานของตัวเองเนี่ยนะฮะมาประชันกันนะครับส่วนเรื่องที่2ก็คือสารสูงครับเรื่องที่3ก็คือโควิด -19 เรื่องที่4นะครับการประท้วงเรื่องสีผิวและความรุนแรงในเมืองต่างๆ เรื่องที่5คือความชอบธรรมของการเลือกตั้งแล้วก็เรื่องที่6กนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจมาดูเรื่องสารสูงนะครับเรื่องสารสูงเนี่ยอันนี้เป็นประเด็นเนื่องจากการเสียชีวิตนะครับของรูดเบเดอร์กินสเบิร์กนะครับหนึ่งในผู้พิพากษาสารสูงนะครับที่เป็นสายแบบเสรีนิยมเป็นสาย Liberal, ริเบอรัลนะฮะเรียกว่าคนที่สนับสนุนพรรคเดโมแกรัเนี่ยนะฮะมีเธอคนนี้เป็นหนึ่งใน ต้นแบบเป็นตำนานเป็นไอคอนก็ว่าได้แต่ว่าพอมาเสียชีวิตในช่วงนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับทรัมป์ก็ได้เดินหน้าเร็วครับนะฮะได้ร่วมมือร่วมมือกับสวพักรีพับลิกันที่ครองเสียงข้างมากอยู่ในวุฒิสภารีบแต่งตั้งคนใหม่ครับรีบจะแต่งตั้งคนใหม่มาแทนรูดเบเดอร์กินสเบิร์กทันทีนะครับแล้วคนที่ทรัมป์เสนอชื่อเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือเอมี่โคนี่แบรตนะครับซึ่ง เรียกว่าเป็นคั่วตรงกันข้ามเลยนะฮะกับรูทเบเดอร์กินสเบิร์กในขณะที่เอกินสเบิร์กเนี่ยเป็นสายเสรีนิยมสุดๆนะครับเอมี่โคนีเบรเนี่ยก็เรียกว่าเป็นสายอนุรักษ์นิยมจ๋าครับแน่นอนทรัม์เรื่อคนนี้ก็เพื่อที่จะเอาใจฐานเสียงของตัวเองนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่เขาเรียกว่าอีวานเจลิคอกนะครับกลุ่มที่เคร่งนะฮะศาสนาคริสเอามากๆนะครับเพราะว่าจุดยืนของออคนนี้เนี่ยนะครับ เอมี่โคนี r บร t ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นผู้พิพากษาสารอุดทธรน,นะฮะคือต่อต้านนะครับการทำแท้งอย่างชัดเจนนะครับทำให้บรรดาพรรคเดโมแครตเขากลัวว่าถ้าเกิดการนะครับแต่งตั้งนะฮะผู้พิพากษาคนนี้เนี่ยประสบความสำเร็จขึ้นมานะครับในช่วงก่อนการเลือกตั้งก็ตามหรือว่าก่อนที่ทรัมป์เนี่ยจะพ้นจาก วาระการดารงตําแหน่งนะครับก็จะทําให้จํานวนผู้พิพากษาสารสูงที่ปกติมีอยู่9คนจะเหลือเป็นสายเสีนิยมแค่3คนแล้วก็เป็นอนุรักษ์นิยมถึง6คนนะครับเสียงสองฝั่งต่างกันชัดเจนแล้วอาจจะเป็นไปได้ที่ในอนาคตอันใกล้อาจจะมีการพลิกคําตัดสินอย่างเช่นในเรื่องของระบบประกันสุขภาพโอบามาแค่นะฮะอาจจะมีการยกเลิกนะครับหรือว่าเรื่องของ สิทธิในการที่จะทําแท้งของผู้หญิงที่สหรัฐเนี่ยนะฮะก็อาจจะถูกคว่ำนะหรือว่าถูกพลิกไปได้นะครับรวมไปถึงเรื่องอื่นๆด้วยอย่างเช่นเรื่องของการพกปืนเรื่องของการแต่งงานของคนเพศเดียวกันอะไรแบบนี้นะครับเอาละมาดูเรื่องถัดไปนะฮะก็คือเรื่องของโควิดสิแน่นอนครับนี่ถือเป็นหนึ่งในประเด็นที่ไบเดนเนี่ยเล็งเอาไว้เลยนะครับว่าจะหยิบเอาเรื่องนี้มาโจมตีทรัมป์มากที่สุดนะฮะว่าทรัมป์เนี่ย ล้มเหลวครับในฐานะผู้นำสหรัฐในการป้องกันนะครับความปลอดภัยของประชาชนที่ตอนนี้ผู้เสียชีวิตนะครับสะสมจากโควิด -19 ในสหรัฐเนี่ยนะฮะทะลุ2 0แสนคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในขณะที่ทรัมป์มาจนถึงทุกวันนี้ก็พยายามที่จะปฏิเสธนะฮะว่าไม่ใช่ความผิดของตัวเองแต่เป็นความผิดของคนอื่นๆทั้งหมดนะครับแล้วก็พยายามโจมตีประเทศจีนนะฮะเรียก เอ่อโควิด1 9เนี่ยว่าเป็นไชนีสไวรัสว่าเป็นไวรัสจีนทุกวันนี้ก็ยังพูดแบบนี้อยู่นะครับมาดูเรื่องนี้ฮะก็คือการประท้วงนะ,ะเกี่ยวกับเรื่องความไม่เท่าเทียมกันทางสีผิวแล้วก็การจรลาจนนะฮะการก่อความรุนแรงในหลากหลายเมืองทั่วสหรัฐอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะฮะที่สืบเนื่องนะครับมาจากการเสียชีวิตนะฮะของนายจอจฟลอยด์นะครับโดยฝีมือของตำรวจผิวขาว นะที่เอาหัวเข่าไปกดที่คอนะครับแล้วก็ในช่วงเวลาหลังจากนั้นเนี่ยนะก็มีคนผิวสีนะครับทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยอีกหลายคนที่เรียกว่าถูกกระทําโดยตํารวจนะครับอย่างไม่เป็นธรรมไม่ว่าจะเป็นการยิงให้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าถึงขั้นเสียชีวิตก็มีทําให้การประท้วงเนี่ยนะฮะลุกลามไปทั่วประเทศแล้วหลายครั้งมีกลุ่มคนกลุ่มเล็กๆนะที่ฉวยโอกาสครับก่อจลาจล นะฮะมีการเผาร้านค้าทรัพย์สินต่างๆนะครับแล้วก็มีการปล้นสะดมนะฮะไปขโมยของกลายเป็นเหตุการณ์ความรุนแรงนะครับแต่ในแง่ของเรื่องการประท้วงเนี่ยนะฮะทรัมป์เองก็อาจจะมีการชูนะฮะภาพลักษณ์ของตัวเองก็ได้นะฮะในการเป็นคนที่พิทักษ์ดำรงไว้นะซึ่งกฎหมายแล้วก็ความมีระเบียบเรียบร้อยในสังคมนะฮะคือค่อนข้างชัดเลยนะว่าไบเดนเนี่ยนหนุนกลุ่มผู้ประท้วงนะครับ เพราะว่าเดโมแครตนะ,ะฐานเสียงสําคัญก็คือกลุ่มคนผิวสีอยู่แล้วในขณะที่ทรัมป์เขาเนี่ยชัดเจนนะครับสนับสนุนฝ่ายของตํารวจนะครับบอกว่าถ้าไม่มีตํารวจเนี่ยบ้านเมืองคงจะไร้ขือแปรนะฮะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเรื่องที่2ฝ่ายนะฮะยืนอยู่คนละฝั่งกันอย่างชัดเจนนะครับแล้วไบเดนก็คงจะหยิบเอาเหตุการณ์อันนี้นะฮะมาโจมตีทรัมป์ก็คือตอนที่มีการประท้วงหนัก,นก,นกๆแถวแใกล้ๆทำเนียบขาวแล้ว ปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานนะครับมีการใช้กําลังของเจ้าหน้าที่พิทักษ์มาตุภูมิในการสลายการชุมนุมไม่ว่าจะเป็นการยิงแก๊สน้ำตาการใช้กระสุนยางทั้งที่ททผู้ประท้วงตรงนั้นนะฮะใช้วิธีการสันติวิธีนะครับประท้วงโดยสงบไม่ได้ใช้ความรุนแรงใดๆกลายเป็นว่าพอสลายการชุมนุมแป๊บเดียวเท่านั้นแหละนะ,ะทรัมป์ก็เดินออกมาจากแท่เนียบขาวแล้วก็ไปถือคัมภีร์ไบเบิลอยู่ที่หน้าโบสถ์ นะฮะแถวๆนั้นนะครับอันนี้เป็นหนึ่งในภาพที่เชื่อว่าถ้าผู้ฟังหลายท่านน่าจะยังจํากันได้นะครับแล้วก็ถูกวิจารณ์อย่างมากว่าแค่จะมาถ่ายรูปแค่นี้ถึงกับต้องสั่งสลายการชุมนุมอย่างนั้นเลยหรือนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของสีผิวเรื่องของการประท้วงนะฮะเรื่องต่อมาครับก็คือความชอบธรรมของการเลือกตั้งอันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าจนถึงวันนี้ทรัมป์ยังคงไม่มีการรับปากใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยอมรับ ผลการเลือกตั้งหรือว่าสมมุติตัวเองเนี่ยแพ้เลือกตั้งขึ้นมาจะยอมให้มีการถ่ายโอนอำนาจอย่างสันติ2อ,อย่างนี้ทรัมป์ยังคงไม่ยืนยันไม่ยอมรับแล้วก็กลับตั้งคำถามครับว่าการเลือกตั้งคราวนี้เนี่ยมันบริสุทธิ์ยุติธรรมขนาดไหนนะโดยเฉพาะการโจมตีไปที่การเลือกตั้งทางไปรษณีย์ครับที่เป็นการเลือกตั้งแบบนิว n o r m เ l นะเพราะว่าตอนนี้การที่จะเดินทาง จากบ้านไปยังคูหาเลือกตั้งอาจจะเป็นการเพิ่มความเสี่ยงติดโควิด1 9ได้นะครับหลายต่อหลายรัฐก็เลยหันมาใช้วิธี universal mail in voting นะครับก็คือใช้การโหวตแบบทางไปรษณีย์ร้อไม่ต้องออกไปไหนส่งใบบัตรลงคะแนนเนี่ยไปให้ถึงบ้านแต่ทรัมป์กลับตั้งคำถามนะครับว่าการเลือกตั้งทางไปรษณีย์แบบนี้ นะฮะจะเป็นการเปิดโอกาสมีช่องโหว่ให้เกิดการทุจริตการเลือกตั้งมีบัตรผีมีบัตรสอดไส้เกิดขึ้นมากมายหรือไม่นะครับทงทั้งที่ในความเป็นจริงเนี่ยระบบในการตรวจสอบการเลือกตั้งทางไปรษณีย์เขามีหลายขั้นตอนนะครับเอาไว้เมค e ชื่อทำให้มั่นใจเลยว่าจะไม่มีการโกงเลือกตั้งอย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลายเซ็น QR o d ดรหัสเอกสารต่างๆก็ตามนะฮะแล้วการเลือกตั้งทางไปรษณีย์จริงๆเนี่ย ที่สหรัฐเขาก็ทํามานานแล้วนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับปีนี้นะฮะที่ผ่านมาเนี่ยการเลือกตั้งล่วงหน้าการเลือกตั้งจากทั่วโลกนะฮะจากต่างประเทศขนจดหมายขนบัตรเลือกตั้งมาที่สหรัฐก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรร้องเรียนเนี่ยน้อยมากฮะน้อยจนแทบไม่มีในยะสําคัญอะไรแต่ทรัมป์กลับพยายามนะฮะตีเรื่องนี้ให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่เพื่อให้คนสงสัยว่า ผลเลือกตั้งเนี่ยมันเชื่อได้ขนาดไหนนะครับโดยเฉพาะในปีนี้เขาคาดกันว่าอาจจะไม่ทราบผลในคืนที่มีการจัดการเลือกตั้งนะเพราะว่าหลายรัฐนะครับมีการยืดเดทไลน์เส้นตายออกไปนะครับในการที่จะรับบัตรลงคะแนนนะฮะคือบางทีเนี่ยบริษัีอาจจะทํางานหนักอาจจะส่งมาช้านะฮะมาถึงหน่วยนับคะแนนเนี่ยนะฮะก็อาจจะผ่านวันเลือกตั้งไปแล้ว2วัน3วันหรือว่าอาจจะนานถึง1สัปดาห์หลายรัฐเนี่ยขยายเส้นตายนะฮะอนุญาต ก็อาจจะทําให้เราไม่ทราบผลนะฮะการเลือกตั้งในคืนนั้นได้โดยเฉพาะในกรณีที่ทางทรัมป์กับไบเดนผลออกมาเนี่ยสูสีมากกว่าที่คิดนะครับไม่เป็นไปตามโพที่ปัจจุบันไบเดนมีคะแนนนำทรัมป์เนี่ยห่างประมาณสัก9-10%ถึง10%ด้วยกันอันนี้ก็คือการเลือกตั้งนะฮะส่วนประเด็นเศรษฐกิจอันนี้ทรัมป์เองก็ถือว่าเป็นจุดเด่นที่สุดของเขานะครับในช่วงที่ผ่านมาก่อนที่สหรัฐจะเจอโควิด นะทรัมป์พยายามบอกว่าเขานี่แหละเป็นผู้นําที่ทําให้ตลาดหุ้นทําสถิตินิวไฮนะฮะการอัตราว่างงานเนี่ยนะฮะลดต่ําเป็นประวัติการการจ้างงานก็สูงสุดๆเนี่ยนะครับสิ่งที่ทรัมป์พูดก็มีความจริงบางส่วนครับคือเศรษฐกิจมันดีขึ้นจริงๆนะฮะแต่มันอาจจะไม่ดีแบบโอ้โหเวอร์ดีแบบที่สุดในประวัติศาสตร์อย่างที่ทำเนี่ยชอบกล่าวอ้างอยู่บ่อยๆนะฮะเรื่องเศรษฐกิจเองไบเดนก็มีประเด็นในการโจมตีทรัมป์นะฮะ ไบเดนแน่นอนครับก็ต้องไปขุดเรื่องที่ทรัมป์เพิ่งจะถูกแฉและผมก็เล่าให้ท่านผู้ฟังได้ติดตามไปในรายการเมื่อวานนี้นะฮะนั่นก็คือเรื่องของการยื่นเสียภาษีของทรัมป์นั่นเองนะครับที่กลายเป็นว่าในช่วง18ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีถึง11ปีที่ทรัมป์ไม่เสียภาษีเลยแม้แต่บาทเดียวแล้วก็ปีที่เสียอย่างเช่นปี2016แล้วก็2017นะฮะเสียภาษีแค่750ดอลลาร หรือประมาณ20,000กว่าบาทเท่านั้นนะครับคือมีการถูกมองว่าแม้ว่าจะไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายแต่มีการหาช่องโหว่นะครับหรือว่าใช้กลเม็ดทุกอย่างเนี่ยนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงทำให้ตัวเองเสียภาษีน้อยที่สุดนะครับแล้วก็ทำให้ไบเดนเนี่ยก็จะใช้เรื่องนี้นี่แหละมาโจมตีทรัม์ว่าทรัมป์ก็เหมือนมหาเศรษฐีพันล้านหมื่นล้านนะที่เอาเปรียบ นะคนธรรมดาคนทํางานคนหาเช้ากินขําที่เขาเสียภาษีแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับในขณะที่บรรดาเศรษฐีเนี่ยหาทางแบบเสียภาษีน้อยที่สุดเนี่ยอย่างทรัมป์คือมากกว่า10ปีไม่เสียเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับอย่างไรก็ตามครับทั้ง6เรื่องนี้เนี่ยถึงแม้จะสําคัญแต่ก็มีคนบอกว่าอีกเรื่องหนึงเนื่ยลืมไปหรือเปล่านะก็คือเรื่องของไฟป่านะครับเรื่องของภาวะโลกร้อน ทำไมเรื่องนี้ไม่ถูกหยิบยกขึ้นมาบ้างนะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้หลายรัฐนะครับทางภาคตะวันตกของประเทศไม่ว่าจะเป็นแคลิฟอร์เนียรัฐโอเรกอนรัฐวอร์ชิงตันต่างก็เพิ่งจะเผชิญกับไฟป่าครั้งเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของแต่ละรัฐนะครับเอาละนี่ก็คือบรรดาทอป,ปิกนะฮะที่จะมีการหยิบขึ้นมาทั้ง6เรื่องทีนี้ก็มาดูสไตล์กันบ้างครับสไตล์ในการดีเบตของทรัมป์กับไบเดนนั้นต่างกันอย่างสิ้นเชิงคนละเรื่องกันเลยนะฮะ มาดูทรัมป์ถ้าถ้าผู้ฟังครับย้อนกลับไปดูการดีเบตระหว่างทรัมป์กับฮิลลารีเมื่อ4ปีที่แล้วนะครับก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าทรัมป์เนี่ยมีความเจนเวทีชัดเจนนะฮะไม่กลัวสปอตไลท์ขึ้นเวทีปุ๊บเนี่ยโอ้โหฉายความโดดเด่นนะฮะตามสไตล์คนที่คุกคีอยู่ในแวดวงทีวีมานานนะฮะตัวเองก็เป็นพิธีกรเป็นผู้จัดรายการเลลิตี้ชื่อดังด้วยนะครับ แล้วก็จะมีช่วงหนึ่งนะฮะภาพนี้หลายคนน่าจะยังจํากันได้ที่ทรัมป์เนี่ยพอฮิลลารีกําลังพูดนะฮะปราศัยอยู่นะฮะพูดดีเบตอยู่เนี่ยทรัมป์ก็เดินช้าๆนะฮะมาที่ข้างหลังของฮิลลารีนะครับเหมือนจะเข้าสิงยังไงอย่างนั้นเนี่ยคือพยายามที่จะเรียกว่ารุกหนักนะฮะถึงแม้ตัวเองเนี่ยนะฮะจะไม่ได้พูดนะฮะอยู่ในตอนนั้นก็พยายามที่จะแย่งศสีนพยายามที่จะมากวนสมาธิ ว่าอย่างนั้นเถอะนะฮะแล้วก็ในขณะที่บางทีเนี่ยฮิลเลอรีพูดอยู่ปุ๊บทรัมป์ก็จะพูดแทรกนะฮะทรัมป์ก็จะแย็บนะฮะจะโจมตีแบบเออบางทีก็ด่ากลับไปในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งกําลังพูดอยู่นี่คือสไตล์ของทรัมป์ครับเป็นฝ่ายที่รุกโจมตีแล้วก็ทําให้คู่แข่งเสียสมาธิให้ได้ในทางกลับกันครับฝั่งของไบเดนเนี่ยเป็นพวกนิ่งสุขขมนุ่มลึกฟังคําถามนะฮะก็คิดก็นึก ถึงเวลาที่เหมาะสมก็ตอบออกมานะฮะเป็นพวกนิ่งๆแบบนี้นะครับไบเดนเองเนี่ยนะฮะฝั่งของผู้สนับสนุนเดโมแครตเขากลัวว่าเรื่องของการดีเบตอาจจะเป็นจุดอ่อนที่สุดของเขาในช่วงการเลือกตั้งตอนนี้ที่ถือว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับจริงอยู่ครับที่ไบเดนเคยดีเบตมาแล้วนะฮะในศึกดีเบตของรองประธานาธิบดีที่ในปี2008เนี่ยเจอกับซาร่าห์เพลินนะครับแล้วก็2012เจอกับพอไรอันนะฮะแล้วก็ทําผลงานได้ดี แต่ว่าในช่วงปีที่แล้วมาจนถึงปีนี้ในการดีเบตภายในพรรคเดโมแครตเองเนี่ยนะฮะไบเดนกลับมีผลงานในการดีเบตแย่ลงอย่างเห็นได้ชัดแย่แบบเหมือนกับเอาตัวแทบไม่รอดเนี่ยนะฮะเพราะว่าเเวลาจะพูดบางประโยคเวลาเถียงกับคนอื่นเนี่ยก็เถียงสู้เขาไม่ได้นะ,ะบางทีพูดพูดอยู่เนี่ยเหมือนกับหยุดชะง,งักอึ้งอะไรไปสักอย่างเนี่ยนะฮะเหมือนนึกไม่ออกไม่รู้ว่าตัวเองจะพูดอะไรกันแน่ นะครับคือเหมือนกับไม่ใช่ไบเดนคนเดิมนะหลายคนก็กลัวว่าเฮ้ยมาคราวนี้เนี่ยยิ่งเจอทรัมป์พยายามกวนให้เสียสมาธิไบเดนจะไหวหรือว่าไม่ไหวเนี่ยนะครับทางฝั่งของเดมโมแครตก็เลยหวังว่าเอาละไบเดนไม่ต้องไปโชว์กึืนไม่ต้องไปโชว์เหนืออะไรมากขอแค่ตัวเองเนี่ยนะฮะเอาให้รอดจาก เงื้อมือของทรัมป์ไปให้ได้ก็เพียงพอแล้วนะครับอย่างทรัมป์เองเนี่ยก่อนที่จะมีดีเบตเกิดขึ้นทรัมป์โจมตีไบเดนเอาไว้แล้วนะฮะเรียกว่าเป็น slow โจบ้างหละนะฮะเป็นโจผู้เชื่องช้าแล้วก็ตั้งคําถามว่าตัวไบเดนที่อายุย่างเจ็ดสิบแปดแบบนี้นะฮะแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในการดีเบตมีลักษณะเหมือนกับคนหลงหลงลืมล,มลืมหรือไม่นะฮะพยายามที่จะสื่อเหมือนกับว่าไบเดนเนี่ยมีอาการสมองเสื่อมมีอาการอัลไซเมอร์หรือเปล่า ถึงขั้นนั้นเลยนะฮะคือทรัมป์เนี่ยอาจจะไม่ได้พูดตรงๆแต่ว่าถ้าไปอ่านไปฟังจากการใช้คำของทรัมป์เนี่ยจะทำให้คนคิดไปแบบนั้นนะฮะว่าไบเดนเนี่ยมันสมองเนี่ยไปละนะฮะไม่พร้อมที่จะเป็นประธานาธิบดีนะครับแต่ว่าในทางกลับกันสมมุติว่าในการดีเบตที่จะเกิดขึ้นไบเดนทำผลงานได้ดีกว่าที่คาดทรัมป์เองก็เตรียมเรียกว่าหาเหตุนะฮะมาโจมตีไบเดนแล้วล่วงหน้าเช่นกันสมมุติว่าไบเดนทำดีนะฮะ ทรัมป์ก็จะโจมตีไบเดนว่าเอ๊ไปโดบยาไปฉีดสารกระตุน้นอะไรมาหรือเปล่าถึงขั้นที่ก่อนหน้านี้ทรัมป์ท้าเลยนะฮะบอกว่าก่อนดีเบตเนี่ยขอได้ไหมขอให้ทรัมป์กับไบเดนเนี่ยนะฮะมีการตรวจเลือดก่อนนะฮะเพื่อหาสารกระตุน้นมีการฉีดยาฉีดสารอะไรหรือไม่ซึ่งไบเดนเนี่ยก็พูดชัดเจนแล้วนะครับว่า เรื่องอะไรจะไปทำนะฮะเพราะว่ามันไม่ make sense ไม่มีทางตรวจสารกระตุ้นอย่างแน่นอนทรัมป์ก็ยังคงโจมตีตรงนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นดีเบตครั้งนี้เนี่ยต้องติดตามกันสนุกเลยนะฮะว่ามันจะออกมายัางไงมันจะมีอะไรที่เหนือความคาดหมายหรือไม่นะครับแล้วปกติเนี่ยการดีเบตเขาบอกว่าคนดูเยอะนะฮะเพราะว่าเป็นเวทีเดียวเลยก็ว่าได้ที่จะเห็นผู้สมัครทั้งสองฝั่งมาอยู่ในเวทีที่มีความเป็นกลางมีความ เท่าเทียมกันเสมอกันนะครับแล้วการดีเบตที่ผ่านๆมาในรอบหลายสิบปีเนี่ยถ้าเกิดฝ่ายหนึ่งทําผลงานได้ดีกว่าอีกฝ่ายหนึ่งมากๆมีสิทธิที่จะพลิกสถานการณ์ได้เลยนะครับปัจจุบันเนี่ยไบเดนมีคะแนนนิยมดีกว่าทรัมปก็จริงแต่สมมุติว่าในการดีเบตที่จะเกิดขึ้นไบเดนเนี่ยมีข้อผิดพลาดเยอะนะแล้วทรัมป์เหนือไบเดนเนี่ยดีไม่ดีเดี๋ยวคะแนนนิยมของทรัมป์อาจจะตีตื้นไบเดน พลิกสถานการณ์ก็เป็นไปได้นะฮะการดีเบตคราวนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับและนี่แหละครับก็คือทั้งหมดของรายการ Insider Talk ประจำเช้าวันนี้นะครับผมกิตติเดชธน,นดิสุวรรณลาถ้าผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ Smart Lifestyle ทุุกเเรรรื่องาาแชให้คณว